สวัสดีครับผมโมเดล ศศิประภายิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศศิประภายิมครับ
ก็อยู่ที่กรุงเทพเราเนี่ยเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ใช่ครับ ก็พวกพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ก็สี่สิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วะวันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดตะวันเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยเขามั้ง
ยังเลยครับ
ครั้งแรกเลยและรู้ยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ใช่ครับ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
เป็นมวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้มาเจอยอดตะวัน
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ รอดูบนเวทีแล้วครับ
อ่าล่าสุดต่อยไหนไว้
ล่าสุดอ่ารังสิตนี่แหละครับ
มานั้นต่อยใคร
วันนั้นต่อยยอดทีโพครับ
เปย์มั้งวันนั้น
อ่าแพ้คะแนนครับ
พาแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองครับ
สี่สองวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สี่ครับ
อ่าถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาน่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ใช่ครับ ครับ
เอาชัยชนะกับค่ายนะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
สองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
อ่ายี่สิบไฟครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
เด็กกทมอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ใช่ เย็นนี้ฝากเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วัน อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณ